ข้ออันที่สองมีมนสิการเป็นแดนเกิด คือมาทำใจในใจเนี่ย นะ นั่งหลับตาปฏิบัติทั้งโลกเขาก็ทำใจในใจ แต่ทำผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นอโยนิโสมนสิการ เขาก็มีแดนเกิดแต่แดนเกิดไปในทางผิดลงนรกลงทางเสื่อม นะ เอาเดี๋ยวต้องเร็วหน่อยไม่ได้ช้าไปเออสิบเก้านาทีเท่าที่เกะไอ้ไอ้นั่นไว้ให้นะ อีกสิบเก้านาทีก็ประมาณทุ่มครึ่งทุ่มครึ่งนะเอาเอาไว้ก่อนไม่ต้องพูดต่อ มีผัสสะเป็นเหตุเกิด นี่แหละ ตัวนี้ก็ยากทำไมไม่เข้าใจกันได้มันยากยังไง ยากที่อาตมาเข็นให้ขึ้น แต่มันน่าจะง่ายที่เขาน่าจะเข้าใจ มันน่าจะเข้าใจ ไม่มีผัสสะมันไม่มีเวทนา ผัสสะเป็นเหตุเกิด อาตมาก็อธิบายมาแล้วเวทนาเป็นที่ประชุมลง เวทนานี่แหละเป็นที่ที่จะทำงานปฏิบัติเป็นกรรมฐาน เวทนาเป็นกรรมฐานหนึ่งเดียวของศาสนาพุทธ ไม่ใช่กสิณสี่สิบเป็นกรรมฐานไม่ใช่ ไม่ใช่ ฐานที่ตั้งแห่งการปฏิบัติ คือเวทนา แล้วก็ศึกษาเวทนานอกเวทนาใน เดี๋ยวค่อยขยายความกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม นะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีผัสสะ โมฆะเลย โดยเฉพาะผัสสะภายนอก ที่มีห้าทวารกับใจ เพราะฉะนั้นนั่งหลับตานี่ปิดประตูเลย โมฆะบุรุษเด็ดขาด ศูนย์เปล่า
เพราะว่าท่านทั้งหลายเห็นตรงข้ามกับพ่อท่านไงครับ
ว่า
เห็นว่าการมีผัสสะเนี่ยทำให้จิตฟุ้งซ่าน มันก็เลยไม่สงบสักที
ไม่เป็นลำดับ ไม่ปฏิบัติเป็นลำดับ ตั้งแต่ศีลข้อหนึ่งแล้วก็มีผัสสะเป็นปัจจัยมี ตื่นรู้แล้วก็กำหนดรู้มันถึงจะสร้างฐานของสติและปัญญา เป็นอธิปไตยเป็นอุตระอยู่เหนือมันได้และมีพลังอธิปไตย แข็งแรง ไม่เริ่มต้นมาตั้งแต่ต้น ไปนั่งกดข่มไปนั่งทำอะไรนะมันออกนอกทางหมดเลยมันเป็นไปไม่ได้ นะเป็นไปไม่ได้ มันไม่ตรงคำสอนพระพุทธเจ้าเลยแล้วมันก็ไม่ได้มรรคผลของพระพุทธเจ้าไปได้มรรคผลของเดรัจฉี แล้วก็เอาไอ้นู่นมาแย่งอาตมานะ เพราะงั้นมันไม่มีรากอย่างที่อธิบายไปยังไม่จบเมื่อกี้นี้มัน ลัดมาถึงสติปัญญาแล้ว เมื่อไม่มีผัสสะไม่มีเวทนาเมื่อไม่มีเวทนาก็ไม่ได้ปฏิบัติ ปฏิบัติเวทนาร้อยแปด อันนี้แหละเป็นกรรมฐานเป็นจุดกลางจุดสำคัญ ขอสรุปลงท้ายไว้ให้ฟังก่อนแล้วค่อยมาขยายความว่า ถ้าคุณไม่เรียนรู้ที่เวทนาเนี่ย ศาสนาพุทธ ทั้งหมด สโมสรนารวมลง ที่เวทนา เพราะเวทนาเป็นตัวธาตุ ธาตุ แห่งความรู้สึกทุกข์สุข เป็นธาตุเวทนาความรู้สึกอารมณ์แห่งความรู้สึกสุข ทุกข์สุข จะต้องรู้ความจริงว่าอาการหรืออารมณ์ที่มันเกิดทุกข์เกิดสุข ของจริงตรงนี้ ต้องเข้าใจสภาวะธรรมไม่ใช่มีแต่พยัญชนะ ว่าเวทนาคืออะไร ความรู้สึกหรืออารมณ์คืออะไร คุณต้องอ่านอาการพอกระทบสัมผัสแล้วเกิดเวทนาเกิดความรู้สึก ความรู้สึกเป็นสังขารปรุงมาคุณก็แยกให้ออกมันมีกิเลสกับตัวความรู้สึกจริงเวทนาแท้กับเวทนาเก๊ อธิบายมาหมดแล้ว ถ้าแยกอันนี้ไม่ออก ไม่มีทางปฏิบัติธรรมบรรลุธรรม ไม่มีทางบรรลุธรรมปฏิบัติให้ตายก็ไม่บรรลุธรรม ถ้าไม่มีธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์แยกเวทนาในเวทนา เวทนาแท้กับเวทนากิเลส ถ้าแยกไม่ออก ปฏิบัติให้ตายยังไงกี่ชาติกี่ชาติก็ไม่มีทางบรรลุ นี่ชี้จุดสำคัญให้ฟังแล้วนะ ภาษาก็พูดได้อย่างที่ใช้ภาษาอย่างนี้แหละแต่สภาวะคุณต้องมีผัสสะจริง แค่ลืมตาปฏิบัติมีผัสสะจริงกิเลสเกิดจริงคุณจึงจะได้รู้จักกิเลสจริงๆเวทนามันมีนะมันมีกิเลสกับในเวทนา เวทนาในเวทนาเวทนาแท้อันหนึ่งเวทนาเก๊เพราะกิเลสมันปรุงแต่งแล้วคุณไปหลงกิเลสปรุงแต่ง ไปหลงเวทนาที่มันปรุงแต่งด้วยกิเลส ได้ลาภก็ปรุงแต่งติดมันได้ยศก็ปรุงแต่งติดมันได้สรรเสริญก็ปรุงแต่งติดมันมันยิ่งละเอียดไปเลยลาภยศสรรเสริญได้เสพสุขกลุ่ม โลกีคุณก็ เฉยเมยเลย ก็มันไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ด้วยวิธีที่เดรัจฉีหลอกให้ไปกดข่มจิต เป็นวิธีทำจิตไม่ให้ทุกข์ด้วย ก็แล้วเขาก็เลยหลงเชื่อว่านั่นน่ะถูก ไอ้ที่อาตมาอธิบายเนี่ยก็บอกยากอย่างที่สู่แดนธรรมว่า ฟุ้งซ่านน่ะ เห็นไหมมันสิริมหามายาความพูดอธิบายมัน ซับซ้อนกันซ้อนอยู่ในนี้นะ เพราะถ้าไม่ปฏิบัติถูกคำสอนตามพระอนุสาสนีอย่างจริงแท้สมบูรณ์แบบ ผัสสะไม่มีเป็นต้นเวทนาไม่เกิดเพราะงั้นก็ทำให้เวทนาลงเป็นหนึ่ง แล้วก็จับทีละคู่ทีละคู่ ทวเยนะ โดยเฉพาะจับที่เวทนา ในปฏิบัติอันนี้อาตมาจำได้เล่มสิบข้อหกสิบ ทวเยนะเวทนายะเอกสโมสรนาภวันติเนี่ยทบาลีอันนี้ก็จำได้ด้วย เพราะมันเป็นตัวสำคัญ สภาวะจุดหัวใจศาสนาเลยตรงนี้ เพราะถ้าไม่รู้สองทวเยนะ นะ แยกวิภัตติออกมาแยกให้เห็นว่ามันเป็นสองนะเวทนาสองในนอก หรือเกกับแท้ แท้อย่างไรเกคืออย่างไรมีเหตุผสมรู้เหตุคือกิเลสจับแยกกิเลสได้ กิเลสเนี่ยมันเป็นมารเป็นมายาเป็นเรื่องเก๊ เห็นความจริงคือปัญญา ความรู้จริงปัญญานี่คือความรู้จริงความจริงไอ้ของเก๊เจอของจริงของเก๊วิ่งหนีตูดแป้นเลย ไม่รอหน้าได้เลยนี่ก็พูดอธิบายมาจริงภาษาอธิบายกับด้วยภาษาเงี้ยแต่คุณปฏิบัติจริงคุณ เข้าใจสภาวะตรงกับภาษาที่อาตมาพูดนี่คุณจะรู้ของจริงด้วยตนเองในปัจจตังเลย ปัญญากับไอ้ ผีมารหรือกิเลสเนี่ย มันไม่รอหน้ากันหรอก กิเลสหรือมารมันเจอหน้าปัญญาเขานะมันวิ่งหูตูบ หนียังไม่คิดชีวิตเลย นี่สัจจะเป็นอย่างนั้น ถ้ามันไม่จริงมันก็ไม่เกิดอย่างที่อาตมาว่าถ้ามันจริงมันจะเกิดอย่างอาตมาว่า